ดีครับ <laughs> พี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารัก มาว่ากันช่วงหกโมงแลงครับผม อากาศดีดี ฝนตกเศร้าไหมครับพี่น้อง วันนี้บ่าวเบ็ดพามาเบิงวิวทิวทัศน์ หลังจากฝนตกกับน้องมานาเด้อครับ เด้อ น้องมานาบ่ลงซ่องอย่างของจักเทีย โอ้อยากไล่เสียงมอเตอร์พี่น้อง ขอตรวจขออภัยอะไรครับผม เสียงมอเตอร์ ปั่นออกซิเจนเท่าแก่ครับผม นี่พี่น้อง เสียงดังลั่นวันสไหน <laughs> อากาศดีบ่ครับพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศบ่อกุ้งของเฮา พ่อแม่พี่น้องกา เบิ่งมาสามปีแล้วกันคือเก่านะพี่น้อง เอ้ยพวนเสียงแย่ๆมาแล้วพี่น้องเอ้ย อากาศดีมากครับผม มาเบิ่งแม่กับลูกคู่นี้มาแล้วครับ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องที่น่ารักมาดูแฝดสยามเมืองไทยครับผม <laughs> อะไรอากาศดีพี่น้อง ว่ารับผิดชอบช่องอย่าของเลย
ทูจ่ายัง
ทูจ้าแล้ว ทูจ้าไงทูจ้าทูจ้าไป ทูจ้าแล้วอ่ะทูจ้า
ทูจ้า
หันไปไหนจะหันไปไหนจะหันไปไหน อาจจะหันไปไหนเอาโหหันหนีเลยพี่น้อง มานาให้กำลังใจลุงป้าด้วยครับเด้อ น้องมานาจะให้กำลังใจลุงป้านาอาเด้อจ้า
จูบลาทำไงจูบลาทำไง
ให้ลุงป้านาให้กำลังใจมานาเด้อจ้า <laughs> เป็นจังไดเบิ่งแดงน้อย แดงน้อยก็มาเล่นน้ำเพิ่นตลอดตอนนี้ยุ่งกันใช่ไหมล่ะพี่น้อง ยามเข้าแรงมาเล่นกับพี่แดงน้อย อันนี้กับพ่อจิมพ่อปลาเด้อพี่น้องนี่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาคิดฮอดมานะบ่จ้า อ่ะหยอกพี่แดงน้อยโชว์เลย แต่ว่ายางไม่ได้เด้อพี่น้องเพราะว่ามันแฉะครับผม พอเลยอุ้มเอาครับ ไอ้แม่คงมันเป็นตากล้องครับผม <laughs> แม่คงมันเป็นตากล้องโอ้เป็นภาพที่น่ารักมาก แดงน้อย ไปยุ่มุกก็เอาไปน้ำเด้อพี่น้องแต่ว่าไอ้เฮี้ยนเลี้ยวก่อนนั่นล่ะ ไงก็ต้องเอาไปด้วยครับ
สามปีพุ่นละจ้ะ
<laughs> ดึงอะดึงดึงดึงอะดึง ดึงดึงมึงกล้องมึงกล้องมึงกล้อง มานาหันหนี้ไปไหนลูก น้องมานาจะหันไปไหน ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ยัง บ่ถิ่มบ่ปากันเด้อครับเด้อ ขอบคุณผู้ที่ตามเก่า และก็ผู้ที่ตามใหม่ ที่ยังเบิ่งแง่งบ่ถิ่มบ่ปาน้องมานาเด้อจ้า ขอบคุณเด้อจ้า พลิกเลยพลิกปุ๊บปั๊มปุ๊บเทียมปั๊มปุ๊บ ตึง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 เฮ้ยไหม ปั๊มปึ้ง ไอ้จีจีจี เอาขี่เลยเป็นไง
ไม่เอาไม่เอา
ขี่เลยไหม แมวแล้ว
เลอะเลอะ
ถีบหน้าเลย โอ้โอ้
อาบน้ำแล้ว
ถีบหน้าเลยถีบหน้าเลยหน้าเลย เป็นไง ปั๊ม ไปไงไอ้กี่ ไอ้กี่ไอ้กี่ไอ้กี่ พี่น้อง ไอ้กี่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 
เอาจะลาพี่น้องยังนี่
กี่ เอาสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะจ้าเด้อก็กันให้เป็นน้ำจิ้มเด้อพี่น้องเด้อก่อนไม่คลิปหน้าขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้า